สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่น้องสิงห์กับเขาวคั่วอีกเนาะ มื้อนี้นำเสนอออมปลาดุกเด้อพี่น้อง ปลาดุกลงเลยพี่น้อง ปลาดุกเขาก็เอาไปลวกน้ำเนาะพี่น้อง เสียงแก๊สกระดังเลยพี่น้องเอ้ย น้ำด้วยมะพริกเนาะ เสียงแก๊สก็คือดังเลยพี่น้อง โอ้ เนาะมันสิบ่รำคาญบ่นี่ ตามด้วยน้ำปลาแดกนะพี่น้อง จักหน่อยเนาะ สิได้อร่อยอร่อย ส่งไปทีละขั้นตอนเด้อพี่น้องปอกไป นี่ตามด้วยผงชูรสเนาะพี่น้อง ได้มัก นัวหน่อยนัวหลายก็ตามใจเนาะ อาหารทุกอย่างแต่ละบ้านแต่ครัวเรือน บ่ตายตัวเนาะพี่น้อง เสียงแก๊สกระดังดังอดจ้าฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ แก๊สปิกนิกนี่เสียงดังแต่มะขามจักหน่อย เบิ่งทีละขั้นตอนไปเนาะพี่น้อง อดซาเบิ่งซาส้มไปเด้อพี่น้องป้องไป เฮ็ดไปตาม มีตามเกิดเอาพี่น้องพี่น้องไปไสมาไสก็บ่ได้ มาสิรอให้ปลาดุกเปื่อยจักหน่อยเนาะพี่น้อง เราจะไปเบิ่งผักกันเนาะ มาเบิ่งผักแม่น้องสิงพี่น้อง ผัก อันนี้ผักคาดเด้อพี่น้อง เก็บเอาใน สวนหลังบ้านนะพี่น้อง พูดเนี่ยใบเพิ่นกะ จักแมงอีหยังกัดพี่น้อง อันนี้ผักใส่ อันนี้ผักอีตู่กะขี้หลายพี่น้องสวนหลังบ้านคือกัน แต่ว่าหอมหอม เหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเผื่อจะได้เห็ดอยู่เห็ดกินจักอีหยัง หันหน้าหันหลัง ล้างผักได้แล้ว น้องสิงห์ผัด กินอีกแล้วพี่น้อง เพื่อสิได้กินพี่น้องข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง ผักกะปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง บ่ได้ใส่หยังเลยแต่ว่าเพิ่นแตกงามงามพี่น้อง ค่ะอาจจะไปอ่อมเลยเนาะพี่น้องปลาดุกคือสิเปื่อยแล้วแหละเนาะ ปลาดุกก็ได้ที่แล้วพี่น้อง แม่น้องสิงก็สิเอาข้าวคั่วลงเลยพี่น้อง อันนี้สูตรแบบสูตรบ้านแม่น้องสิงเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ก็คือข้าวคั่วเหลืองเลยพี่น้องบ่ได้เป็นข้าวคั่วแบบดำๆนะ ข้าวคั่วเหลืองๆ นี่พี่น้อง เฮาสิเอาสูตรแบบว่าบ่ได้ค่อยสดน้ำพี่น้องอ่อมนะแบบน้ำข้นๆแบบนี้เลยแบบนี้เลยพี่น้อง คันบ่พอข้าวคั่วเฮาก็เติมอีกเนาะพี่น้อง เติมจนมันข้นพู้นแหละ ใส่น้ำหลายหน่อยจักหน่อยนะ ผักหลายพี่น้องผักสองกะละมังผัก โอ้ยหอมเลยพี่น้อง อ่อมกบอ่อมปลาดุกกะสิอันเดียวกันพี่น้อง แต่ว่ากบนะบ่ได้กินบ่มีกบเลยพี่น้องเอ้ย น้องสิงก็สิเอาผักคาดลงเลย ผักกับปรุงก็สิบ่ทันพี่น้องกิน นี่ ใส่นะซื้อมาเด้อพี่น้อง บ่ได้ปลูกปลูกต้องปลูกตอนนั้นก็กินเบิดแหละ นี่ นี่ผักใส่ผักคาดผักดังคมพี่น้องค่ะแม่นผักดังคมบ่มี ผักใส่ก็ลงเลยพี่น้อง ซื้อมานี่พี่น้องผักใส่ อืมโซน่ะพี่น้องมันก็สิเริ่มข้น สิบ่มีน้ำเด้อพี่น้อง แบบว่าใส่ข้าวเขาคุยเลย อันนี้ ผักแช่แข็งไว้พี่น้อง ลวกไว้แล้วนอกแข็งไว้ ว้าโถมามามาพี่น้องมากินนำกันเด้อ อันนี้ผักอัน ผักตอนซื้อมาหลายๆพี่น้องลวกนอก นอกน้ำแล้วก็เอาไปแช่ช่องแข็งไว้พี่น้องรสชาติก็ยังดีคือเก่าเลยแต่ว่าเพิ่นสิ ดำจักหน่อย แล้วได้พี่น้องโอ้คุณอุ้ยลุยเลยพี่น้อง อันนี้มักแบบนี้เด้อพี่น้องบ่ได้บ่มักอันน้ำข้นก็ ใส่ข้าวคั่วน้อยๆ นี่ แม่น้องซิงมักแบบนี้พี่น้อง แบบคุยอีเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันกับแม่น้องสิง ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสิงหน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ อืมบ่ได้คอยลงคลิปไลฟ์กับอย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้าลืมก็ได้พี่น้อง คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อดูแลสุขภาพตัวเองทางใดก็ ให้ทุกคนพ้น ผ่านไปด้วยกันนะพี่น้องดูแล กัน มากินข้าวนำกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามากัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิง สบายดี